อื้ออึงอื้ออึงอื้ออึงขึ้นมานะครับ ซึ่งก็รอลุ้นกันแล้วกัน ว่ามันจะจบอย่างไร แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า อะไรก็เกิดขึ้นได้ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของฝนตกขี้หมูไหลนะฮะคงจังไรกำลังมารวมกัน
ประเทศมาเลเซียผมบอกนี่ผมต้องพักแล้วปฏิวัติของคุณไม่มีปฏิวัติโอ้ยเขาบอกว่าไม่มีหรอก
ไม่มี
เขาก็เชื่อมั่นไม่มีปฏิวัติ
ครับ
ผมว่าแล้วทำไมคุณมีทหารเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
นะ ทำไมไม่บอก
ทำไมเขาไม่คิดแบบทหารไทย
ทำไมเขาไม่คิดปฏิวัติโอ้เขาไม่กล้าคิดหรอกทำไมบอกว่าทำไมประชาชนไม่ยอม
ไม่ยอมอืมอืม
แต่ของเราบางครั้งประชาชนยอมนอกจากยอมธรรมดาเอาดอกไม้ไปให้
อ่านี่ไง
ด้วยอันนี้เขาก็ได้ใจ
นี่ไงอืม
สิ่งที่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก็อยากให้ประเทศไทยเราได้รู้
อืม
คราวที่แล้วผมเจอประธานสภาตุรกีผมพูดให้ฟังว่าไม่ตุรกีนี่ประธานาธิบดีคนนี้ยอดมาก
อืม
วันหลังถ้าผมมีโอกาสเจออยากจะเจอเพราะเขาถูกปฏิวัติรัฐประหารนะเขาถูกว่าแล้วเขาสู้นำประชาชนบอกอย่ายอมให้สู้ประชาชนออกมาเต็มถนน
อ่า ครับ อืมอืม ใช่
รถถังมาประชาชนนอนให้ทำรถถังที่ไหนจะ
ใช่ ไม่กล้า
เหยียบประชาชนนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพวกข้าราชการครูที่เป็นพวกเชียร์ก็
อืม
บอกไม่ทำงาน
อืม
ถ้าประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย
ใช่
3 วันเท่านั้น
อืม
ทหารกลับกรมกอง
ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้พวกไอ้ข้าราชการแม้แต่ผู้พิพากษาอัยการที่เข้าข้างปฏิวัติถูกจับเป็นแถว
เออ
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นประชาชนนี่สำคัญที่สุด
ครับ
ของระบบประชาถ้าประชาชนไม่ยอม
ครับ
อำนาจปืนทำอะไรไม่ได้
อืม
สังเกตได้ว่าคุณทักษิณก็ได้เดินกุมมือกับคุณแพทองธารชินวัตรลูกสาวนะฮะตลอดเวลาเลยนะครับเวลาไปไหนมาไหนขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนะว่ามาเชียงใหม่ครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือไม่สุรเชษฐ์ปรากฏว่าท่านก็เลี่ยงคำตอบนะฮะ
อืม
เลี่ยงคำตอบไม่ตอบอะเลี่ยงคำถามขออภัยไม่ตอบอะเลี่ยงคำถาม
ค่ะ อืม
และพูดว่าขอไปต้อนรับนายทักษิณก่อนเนื่องจากเดินทางมาถึงพอดีครับ
ตัดภาพมาที่กรุงเทพบ้างคุณผู้ชม
ก็คิดว่าคงมีโอกาสมั้งครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่นัดหมายอะไร เพราะว่าผมเองภารกิจก็ยังแน่นเอียดเลยพรุ่งนี้ผมก็ทั้งวันเต็มที่แล้วก็จะบินเข้าเชียงใหม่ตอนเย็นนะครับ ก็แล้วแต่ครับไม่ได้มีอะไรนัดหมายเป็นกิจลักษณะแต่ผม
ที่ผ่านมาเราได้เห็นการเคลื่อนไหว ของนักการเมือง นะครับในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ ช่วงเทศกาลสงกรานต์และหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภานะครับพอมีข่าวว่าจะคืนตำแหน่งประธานรัฐสภาวันนอก็ไม่ยอม ทำให้ชลน่านอดเป็นประธานรัฐสภาเลย นะครับซึ่งชลน่านก็มีเขาว่าจะเป็นมูฮัมหมัดนอมาทาบอกไม่ยึดติด แต่ก็ไม่ลาออก <laughs> นะฮะก็คงทำให้เห็นว่าสถานการณ์ของรัฐบาลกำลังเป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับในขณะที่สุทินคลังแสงนะก็ยอมรับนะว่าทำใจแล้ว ว่าจะถูกปลดออก จากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับซึ่งสถานการณ์จนถึงขณะนี้ก็จะมีการประชุมพรรคร่วมกินข้าวร่วมกันจากนั้นก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างน้อย2พรรคการเมือง2พรรคการเมืองที่ว่าพรรคอะไรบ้างพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐ นะครับพรรคพลังประชารัฐก็ หลังจากไผ่ริกเนี่ย คุณสมบัติขาด นะครับพอคุณสมบัติขาดปุ๊บก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐมนตรีได้นะฮะเป็นคณะรัฐมนตรีได้ก็ขาดคุณสมบัติพอขาดสมบัติปุ๊บก็จบ นะครับลุงป้อมก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาแทนที่ มีตัวเต็งอยู่3รายตอนนี้ลุงป้อมก็ตัดสินใจเลือกแล้วว่าจะเอาใครเป็น รัฐมนตรีคนต่อไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ พอมีข่าวกระแสการรัฐประหารเกิดขึ้น นะสุทธิชัยหยุ่นเขาก็ไปสัมภาษณ์วันมูฮัมหมัดนอมทาเลยวันมูฮัมหมัดนอมทาก็ไปยกตัวอย่างประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็มายกตัวอย่างประเทศไทยนะยกตัวอย่างประเทศอื่นว่าประเทศอื่นพอมีการยึดอำนาจปุ๊บเนี่ยประชาชนมานอนบนท้องถนนเลยทหารก็ถอยหมดเลยภายใน3วัน แต่ประเทศไทยเนี่ย แปลกพอยึดอำนาจปุ๊บก็เอาดอกไม้ไปให้ทหาร แต่ผมในฐานะประชาชนเนี่ยผมก็เรียนหุ้นส่วนว่า ตอนนี้กระแสการรัฐประหารอื้ออึง หนักมาก นะฮะไปเจอ FC ไปเจอแฟนคลับก็บอกเมื่อไหร่จะยึดอำนาจ นะฮะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า ผมเรียนหุ้นส่วนฮะว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ จะมีการรัฐประหารหรือไม่เนี่ย หรือไม่มีการรัฐประหารเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนไม่ใช่สาระสำคัญแต่ทุกคนมีหลักคิดเดียวกันเหมือนกันเลย ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆรัฐบาลนี่มันอยู่ไม่รอดแน่ๆเลยเพราะเศรษฐกิจก็ไม่ได้สังคมก็ไม่ได้การเมืองก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ เศรษฐกิจ ไม่ทรงก็สุดผมเรียนมาตลอดนะ และผมเรียนมาตลอดว่ามันจะเกิดสงครามตอนนี้ก็เกิดสงครามในอิสราเอลอิหร่าน นะฮะซีเรีย อิรักแล้วก็ข้ามไปที่ไหนฮะตอนนี้ข้ามมาอย่างพม่านะฮะ แล้วก็ประเทศไทยตอนนี้ก็เตรียมพร้อม จะเข้าสู่สงครามถ้าเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะถ้าตอนนั้น เราไปเตรียมเรือประมงนะฮะของไทยจะไปเข้ารบ ทำสงคราม ตามที่พิธาบอกไว้ ก็คงตายกันเยอะจริงๆแล้วมันเนี่ยอย่าเตรียมนะเตรียมประมงไปรบพิธานั่งตรงหน้าเป็นแม่ยานางอะไปเลยลุยเลยลุยเลย นะครับตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ และตำรวจพร้อมแล้ว บุคคลที่เป็นอุปสรรค นะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงถูกกำจัดออกไปเป็นที่เรียบร้อย จำได้ไหมฮะฝนตกขี้หมูไหล เมื่อคนจังไรมารวมกันในช่วงสงกรานต์ 7จากช่วงสงกรานต์ปุ๊บ คนจังไรต่างๆก็เริ่มถูก กำจัดด้วยเวลาของมันด้วยตัวของมันเอง นะครับ ถามว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม แน่นอนฮะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นักการเมืองอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการยึดอำนาจไหม นักการเมืองไม่ต้องการเพราะอะไรเพราะเขาเสียประโยชน์เพราะเขาเสียอำนาจ ส่วนประชาชนน่ะ ต้องการอะไรต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำไมประชาชนต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะประชาชนเบื่อหน่ายนักการเมืองเบื่อหน่ายพรรคการเมือง ความอยุติธรรม fail state หรือรัฐที่ล้มเหลว นะฮะบอกว่าเศรษฐกิจจะดีทุกอย่างจะดีขึ้น วันนี้กลับตาลปัตรไปคนละทาง ซึ่งเศรษฐาก็ยอมรับว่าไม่พอใจผลงานที่ทำมา ทักษิณก็ยอมรับ ว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำ เศรษฐาบริหารมาแล้วเกือบ1 ปีนะฮะทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติปีศักดิ์ศรีก่อนหน้านั้นก็ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว ปิดสนิทไปเรียบร้อยแล้ว จนถึงวันนี้สงกรานต์อุ๊งอิ๊งไปเที่ยวฮ่องกง นะครับซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ เลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะฮะปรากฏว่าคนไทยมีกินมีใช้เป็นเศรษฐีเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ทุกคนพูดเหมือนกัน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง คำถามคือจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเปลี่ยนแปลงวิธีไหน นะครับเท่านั้นเอง และเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ความชอบธรรมมีหรือยังมีละ นะครับแต่ความชอบธรรมลักษณะดังกล่าวถึงเวลาหรือยังนะฮะมันใกล้เวลาหรือยังมันใกล้เวลาเข้ามาทุกทีรออะไรนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ารออะไรแต่สิ่งที่บอกก็คือว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทหารรอสิ่งเดียว นะครับประชาชนก็รอสิ่งเดียว และเวลานั้น ใกล้เข้ามาทุกทีหมอดูต่างๆทำนายทายทักเดือนเมษาเดือนพฤษภา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลกระแสข่าวลือก็เกิดขึ้นว่าจะมีการจับกุมนักการเมืองตรวจสอบทรัพย์สินนักการเมืองนะฮะรวมทั้งญาติพี่น้อง นะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็แล้วแต่นะฮะที่กระทำความผิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองจะมีการตรวจสอบทรัพย์สินถูกขัง นะฮะในเรือนจำ ไม่ใช่ถูกขังในค่ายทหารเหมือนแต่เดิมกระแสข่าวเหล่านี้กำลังอื้ออึงอื้ออึงอื้ออึงขึ้นมานะครับ ซึ่งก็รอลุ้นกันแล้วกัน ว่ามันจะจบอย่างไรแต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า อะไรก็เกิดขึ้นได้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน